สวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ก็วันนี้มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาพูดเรื่อง Corporate Social Responsibility นะครับ ในหัวข้อว่าทำไมธุรกิจใหญ่ต้องคืนกำไรให้สังคม เมื่อสักครู่นี้ผมไป ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เพราะว่าทางบริษัทได้มอบทุนการศึกษา ให้กับ มหาวิทยาลัยมาเป็นเวลา สามสิบเจ็ด ปีอย่างต่อเนื่อง ปีนี้เป็นปีแรกที่ทาง จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้ ทำพิธี ให้นิสิตมากล่าวขอบคุณผู้ให้ทุนการศึกษา ซึ่งเมื่อกี้ก็มีหน่วยงานและองค์กรต่างๆนี่ เข้ามาร่วมงานประมาณเกือบ สี่สิบ องค์กรด้วยกันนะครับ ส่วนใหญ่ก็เป็น ทุนหรือมูลนิธิ ที่ให้เรื่องของทุนการศึกษา นอกจากนั้นก็มีบริษัทภาคเอกชน และก็สถานทูตต่างๆที่ให้กับนิสิตเหล่านั้นนะครับ ก็ เลยได้มีโอกาสรับมอบเข็ม ที่ระลึกเป็นเข็ม พระเกี้ยว อันโตเลยนะครับ ก็เลยถือโอกาสประดับมา อวดท่านๆนะครับ เพราะว่าตัวเองก็บังเอิญเป็นนิสิตเก่า จุฬาด้วยนะครับ ทีนี้วันนี้ก็ จะ มาเล่าให้ท่านฟังถึง เรื่อง CSR ในสี่หัวข้อด้วยกันนะครับ หัวข้อที่หนึ่งก็เป็นเรื่องของ หลักการในการทำ CSR โดยทั่วไปว่าเขามีหลักการทำยังไงนะครับ หัวข้อที่สองนี่ก็เป็นเรื่องของวิสัยทัศน์ของ Toyota ใน เรื่อง CSR ว่าเรามอง CSR ยังไงนะครับ ส่วนหัวข้อที่สามเนี่ย มีคนมาฟังผม เรื่อง CSR ของ Toyota แล้วเนี่ย หลายครั้งแล้วก็เอาไปปฏิบัติ วันนี้ผมจะโชว์ให้ท่านเห็นนะครับว่ามีบริษัทรุ่นน้องอยู่บริษัทหนึ่งที่เขาเป็นผู้รับเหมาก่อสร้าง นะครับเขามาฟังผมครั้งเดียวแล้วเขา ได้แนวคิดแล้วไปทำเขาทำแล้วได้อะไรบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ท่านฟัง และอันที่สี่นี่ก็คือ ประโยชน์ที่ได้รับจากการทำ CSR โดยกว้างๆเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับก็คงจะเป็นสี่หัวข้อนี้ ก็เริ่มหัวข้อที่หนึ่งนะครับหัวข้อที่หนึ่งนี่เวลาเราจะทำ ธุรกิจอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราต้องพยายาม นึกถึงเรื่องของเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อม ทำยังไงให้สามตัวนี้มันสมดุลกันนะครับแล้วขณะเดียวกันเนี่ยต้อง มีความเท่าเทียมแล้วก็เป็นธรรม แล้วที่สำคัญก็คือต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันได้ ถ้าทำได้เช่นนี้ก็จะทำให้มีการพัฒนาได้อย่างยั่งยืน เวลาเราทำ CSR นี่ ใน หลายองค์กรนี่ก็จะพยายามแค่ว่าให้เงินไปหรือบริจาคไป เป็นครั้งๆไปแล้วเสร็จแล้วมันก็จะเป็นการ สูญเปล่านะครับ ขณะนี้เนี่ยในการทำ CSR เราต้องพยายามทำเรื่องของให้มัน ยั่งยืนด้วย หรือเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า sustainability นะครับ ตัวนี้สำคัญ ปกติ ถ้าเรามีความเก่งในองค์กรนี่ก็จะทำให้องค์กรนั้นมีความเจริญเติบโตทางธุรกิจ แต่ถ้า องค์กรนั้นมีความดีอยู่ในตัวด้วย ก็จะทำให้เกิดความยั่งยืนนะครับ ทีนี้ concept โดยทั่วไปของ เอ่อ CSR นี่ก็บอกว่าพยายามอย่าไปมุ่งเน้นเรื่องผลประโยชน์ทางการตลาด แล้วก็พยายามมุ่งเน้นเรื่อง ความสำนึกรับผิดชอบต่อสังคมอย่างแท้จริง โดยพิจารณาระดับชั้นออกเป็นสามชั้นด้วยกันนะครับ คือชั้นแรกก็เป็น องค์กรก็ก็ประกอบไปด้วยผู้ถือหุ้นผู้บริหารและก็พนักงาน ทีนี้ระดับชั้นที่สองนี่ก็เป็นสังคมใกล้ตัวก็ได้แก่ลูกค้าชุมชนหรือว่า สิ่งแวดล้อมรอบข้างนะครับ สังคมไกลออกไปอีกชั้นหนึ่งก็จะเป็นประชาชนทั่วไป หรืออาจจะหมายรวมถึงคู่แข่งด้วยก็ได้ ในเรื่องของ CSR ในชั้นขององค์กรหรือว่าสังคมใกล้ ก็คือสองวงในเนี่ย ปกติเราจะทำที่มันเกี่ยวข้องกับ core business ของเรา นะครับ อย่าง โตโยต้าเราขายรถยนต์ เราก็ดูเรื่องของ ไอ้คุณภาพอากาศ ดูเรื่องของความปลอดภัย ในการใช้รถใช้ถนน นะครับ ดูในเรื่องของโรงงานต้องไม่ปล่อยของเสียออกมา แล้วก็เป็นสิ่งที่เรามีความถนัด สามารถดำเนินได้ได้เอง แต่ถ้าเป็นระดับสังคมที่ไกลตัวออกไปนี่ ก็แนะนำว่าพยายาม ไปต่อยอดกับองค์กรอื่นที่เขา ทำเรื่อง CSR ได้ดีอยู่แล้วนะครับ วันก่อนนี้ผมได้มีโอกาสไปสัมภาษณ์ ดอกเตอร์วิชิตสุรพงษ์ชัย ประธานกรรมการใหญ่ของแบงก์ไทยพาณิชย์ ท่านก็พูดเลยนโยบายของไทยพาณิชย์นี่ คือจะไม่ทำ CSR ด้วยตัวเอง เพราะว่า core business ของเขาคือธุรกิจธนาคาร แต่จะพยายาม ไปต่อยอดกับองค์กรที่เขาทำเรื่องนั้นๆแล้วก็มีความถนัดใน area นั้นๆแล้วเขาจะทำได้มาก กระจายออกไปได้อย่างรวดเร็วแต่ถ้าเขาไปทำเองนี่มันจะ มันจะช้าแล้วได้ไม่ไม่กี่โครงการนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่ง หัวข้อที่สองก็คือเรื่องของวิสัยทัศน์ของ Toyota ในเรื่องของ CSR เรามีวิสัยทัศน์ถึงปี สองพันยี่สิบ นะครับว่าวัฏจักรของ อุตสาหกรรม จะต้องขับเคลื่อนไปพร้อมๆกับ วัฏจักรของธรรมชาตินะครับ โตโยต้าเอง ในประเทศไทยเรามีวิสัยทัศน์อยู่สองข้อ ข้อที่หนึ่งคือเราจะเป็นผู้นำ และก็เป็นแกนนำของบริษัท โตโยต้าทั่วโลกนะครับ เราเป็นผู้นำในเอเชียแปซิฟิก region แล้วก็เราจะเป็นแกนนำ ในเครือข่ายโตโยต้าทั่วโลกอันนี้เป็นวิสัยทัศน์ข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองนี่เกี่ยวเรื่อง CSR โดยตรงเลยข้อที่สองนี่เราบอกเราต้องการเป็นบริษัทที่ได้รับคำชมเชยและ ยกย่อง มากที่สุดในประเทศไทย อันนี้วิสัยทัศน์ข้อสองนี่จะเป็นตัว กำหนดทิศทางของ CSR ของ Toyota นะครับทีนี้เรามาดูพันธกิจพันธกิจจะมีอยู่สี่ข้อด้วยกัน ก็ขอให้ดูข้อสุดท้ายนะครับเราบอกว่าเรา จะสร้าง สังคมที่มีคุณภาพ ที่ดีกว่า นะครับอันนี้อันนี้ พันธกิจข้อสี่เนี่ยอันนี้ก็จะนำให้ ทุก ฝ่ายใน Toyota Motor ประเทศไทยเนี่ยดำเนินกิจกรรมของตัวเองเพื่อสร้าง CSR ให้สอดคล้องกับนโยบายหรือวิสัยทัศน์ขององค์กรนะครับ ทีนี้เวลาเราทำ CSR เนี่ย เราจะทำผ่านสอง Channel ด้วยกันนะครับ เอ่อ Channel ที่หนึ่งนี่ก็ ด้วยบริษัท Toyota Motor ประเทศไทยนะครับ Channel ที่สองนี่เราก็จะทำผ่าน มูลนิธิ Toyota ประเทศไทย ซึ่งตั้งเมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าสอง แล้วก็มีทุนจดทะเบียน สี่ร้อย ล้านบาท สี่ร้อย ล้านบาทนี้เราก็จะเอาดอกเบี้ย สมัยหนึ่งนั้นดอกเบี้ยอยู่ที่ เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ เราก็ได้มาประมาณ เอ่อ สามสิบ ล้านนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยเหลือแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เราก็ได้มา เอ่อ เท่าไหร่ เอ่อ สี่ห้า ล้านเอง Toyota Motor ประเทศไทยก็เลยต้องสนับสนุนเงินสมทบเข้าไปอีกต่างหากนะครับ ทีนี้จาก ทั้งสอง Channel นี่ เราทำอะไรบ้าง เราก็จะมุ่งไปที่ เรื่องของสิ่งแวดล้อม area ที่สองก็เรื่องของความปลอดภัยบน ท้องถนนนะครับและ area ที่สามก็เรื่องของการศึกษา แล้วก็การถ่ายทอดเทคโนโลยีอันที่สี่ก็เป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตของชุมชน อันนี้เป็น หัวข้อแรกเรื่องของสิ่งแวดล้อมสิ่งแวดล้อมนี่เรา จะทำในเรื่องของตัวโรงงาน ตัวรถยนต์ แล้วก็เรื่องของ social contribution นะครับ ยกตัวอย่าง